มาแล้ว เห็นแต่หัวบ่เห็นทรงผมจินตลา <laughs> อาแฮมพี่ต้อย พี่ต้อยมาก่อนหมู่ <laughs> อาแฮมอาแฮมพี่ต้อยอาแฮมอาแฮม <laughs> พี่ต้อย พี่ต้อย จากจินตลากลายเป็นอีฟูพี่ <laughs> จินตลาขายลาบของพี่ต้อยจินตลาขายลาบสิตั้งตรงตรงตรงบ่นี่พี่ ตรงบ่ไปสิว่าเห็นแต่หัวลอยอ่องลองนี่แหละพี่ แบบเพื่อนลาตีลงย่างพี่ต้อยจ๋าเดี๋ยวสิตั้งตรงตรง <laughs> จ้องตามาแล้วลีดา <laughs> ลีดาจอสวัสดีจ้า น้องปูกระส่งตามาเย้ได้ปูสาดอาหารก่อนหมู ขอบคุณค่ะพี่ต้อยค่ะ ลงแล้ว <laughs> เออพี่ต้อยดีปูสาดอาหารผู้ใดมาก่อนผู้นั้นก็ทันเนาะเดี๋ยวข่อยสิตั้งจังใดพี่น้อง ตั้งจังใดเดี๋ยวสิ เอาจังสี่เนาะพี่น้อง เห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นชัดบ่พี่ต้อย ทำกล่องตรงๆ ตรงบ่นี่ ตรงบ่ ตรงบ่น้องปุก เดี๋ยว น้องปุกดีจ้าจากพี่ต้อยเนาะตรงบ่นี่จ้าตรงบ่บอกแน่ เพราะว่าข่อยใส่อันไทเบสได้พี่น้อง เดี๋ยวต้องแอบฝา มักพิงเนาะ เห็นแต่หัว <laughs> เห็นแต่หัวทำกล่องตรงๆ โอ๊ยว่าอยาก <laughs> แอดมินมาแล้ว แอดมินมาแล้ว แอดมินได้นอนไปละแอดมิน สวัสดีครับ ใจสั่งมากครับ เอ้า สวัสดีค่ะหนุ่มหนามนคนไข้แน่ได้นอนไปล่ะเจ้า พี่ต้อยดีครับจากหนุ่มหนามนคนไข้แน่เนาะ <laughs> คุณสาคุณสามาเจ้าได้พี่ประตูก่อนคุณสายิ้มปุยปุยอยู่ <laughs> หาแนวว่างข้างหลัง แต่น้องปุกมันเห็นหนามันเห็นหนาน้องปุก <laughs> หาแนวว่างข้างหลัง เห็นบ่ยายกลม <laughs> เห็นบ่เพิ่นเตือนนี่หลีอ่ะขอบคุณนะคะแอดมินสุธิรักน้องปุกดีครับ แอดมินสุธิรักตื่นนี่หลีว่ะแต่แอดมินนึกว่าแต่สินอน พี่ต้อย ทักกัน <laughs> ทักกันหมดมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงๆเนาะเดี๋ยวตรงๆตรงๆ ตรงบ่นี่พี่ต้อยน้องปุกเบาใจนิดานิดากินข้าวยังดีจ้านุ่มหนำมดตีสองยายกลมไปปลูกนี่แหละแล้วเดี๋ยวก็โดนด่าอีกแหละเดี๋ยวก็โดนด่าไปปลูกเล่าน่ะ <laughs> ใส่ขาตั้งกล้องบ่อยากลูกนิดาเอาจังซี่ล่ะเอาจังซี่ล่ะจะจะเอาเห็นแต่หัวดีกว่าจะใส่เห็นเบิดตัวเอาแบบนี้ล่ะนิดา <laughs> นอนอยู่ค่ะฉีดได้ฉีดยาละเวียนหัวบ่เซาอ้าวเป็นแต่มื้อนั้นติโอ้ยเจ้าไวๆเด้อเจ้าเอากล้องวางข้างล่างติรูปเจ้ามันลอยแม่ <laughs> พี่ต้อยลอยคือกระสือน่ะพี่เดี๋ยววางได้วางไว้ตรงนี้เนาะพี่เนาะเอาหาหมองพิงนั่นเสียแล้วบัดนี้เสียแล้วเสียแล้วพี่น้องตกหานแล้วเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่กล้องข่อยเสียพี่น้องเอาหนังสือต่างว่ามีแต่คนบอกมื้อนี้ก็มีแต่คนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่ตกหานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ